ครับท่านผู้ชมครับกลับมาในช่วงที่สองของรวยได้รวยดีคู่ซีคู่รวยช่วงนี้สนับสนุนโดย
ซันไคโตซานสัตว์ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้เราจะมาพบกับสาวแสนสวยที่เราพูดคุยมาช่วงที่แล้วนะครับว่าเธอมีความน่ารักมีความพร้อมและก็มารู้จักธุรกิจของสตาร์ซันชายได้อย่างไรไปพบกับเธอเลยครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ คุณ
กาญจนาค่ะ
กาญจนามาทำไมครับ
มารวยค่ะ
มารวย <laughs> มารวยที่นี่กาญจนานามสกุล
โป๊ะจิ๊ดค่ะ
โป๊ะจี๊ดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นคนจังหวัดไหนครับ
สุรินทร์ค่ะ
คนสุรินทร์ไม่เห็นเอาสุรามาเผื่อกันเลย
ค่ะ คนสุรินทร์เดี๋ยวนี้เขาดีด้านทำนานะคะ
<laughs> มันเป็นสโลแกนเก่าไม่ใช้แล้วเนาะนะ
ค่ะ และปัจจุบันนี้อยู่ที่ไหนคะ อยู่สุรินทร์หรือว่าอยู่
อยู่กรุงเทพ
อยู่
อยู่กรุงเทพ
ค่ะ
กรุงเทพทำงานอยู่ที่นี่เหรอคะ
ค่ะ
ทำงานอะไรอยู่คะ
ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
อ๋อ ปัจจุบันนี้ทำงานอยู่ที่
โรง
โรง
โรงพยาบาล
พยาบาลค่ะ
พยาบาล
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วมารู้จักสินค้าของสตาร์ซันชายนี้ได้อย่างไรคะ
อ่ามีน้องที่รู้จักกันที่ทำงานค่ะ เขาแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้าให้อะค่ะ
อ๋อ เขาแนะนำเป็นตัวไหนคะ
ตัวไหน ตัวตัวนี่แหละฮะ
น้องเขาแนะนำเป็น Sun Do Me ค่ะ
อ๋อ
<laughs> พอดีมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้านผู้หญิงนิด
อ๋อ
สุขภาพ
อ่า
นึงค่ะ
ทุกคนแหละครับผู้หญิงเป็นทุกคนแหละครับนะสุขภาพมากมาย
ค่ะ
เขาแนะนำแล้วเราเชื่อไหมว่า เอ๊ะ กล่องแค่นี้ราคาหลักร้อยเนี่ยจะดี เชื่อไหมตอนแรก
ไม่เชื่อค่ะ
เอาอยู่โรงพยาบาลทำไมไม่กินของโรงพยาบาลนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ทานอยู่ค่ะ
ทานอยู่ด้วยนะ
เชื่อก็
<laughs> ทานค่ะ
ทานอยู่ด้วย
เพราะว่าถ้าเราทำงานเกี่ยวกับเรื่องของดูแลคนป่วยนี้เราก็จะแอนตี้เรื่องของอาหารเสริมใช่ไหมคะ
อืม
ก็นิดนึงค่ะ
นิดนิดหนึ่ง
อ่า ไม่เชื่อเลย
<laughs> นิดนึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นอะไรหนักๆเป็นอะไรหนักๆถึงได้ได้ต้องเชื่อแล้วคราวนี้
แต่พอ
ก็คือจะมีเรื่องเอ่อปวดประจำเดือนนะคะ แล้วก็มีปัญหาด้านสุขภาพเอ่อในหนังหน้าค่ะใต้ตาหนูอะค่ะเป็น
หนังหน้าครับหนังหน้าทำไมต้องลองมองผมก็แย่เลยเนี่ยหนังหน้าเนี่ย
ค่ะ
หนังหน้า
คือจะมีปัญหาใต้ตาช้ำอะค่ะคือ
ถุง
ถุงใต้ตาค่ะ
ถุงใต้ตาช้ำ
คือทานวิตามินของเอ่อทางโรงพยาบาลก็แล้ว
ครับ
ค่ะ แล้วก็ถุงชาอะไรค่ะ มาแปะทุกอย่างแล้วค่ะ
แปะทุกอย่างเลยเหลือเหลือถุงเท้ายังไม่ได้แปะอย่างเดียวนะฮะที่หน้าเนี่ยนะครับ
แอปเปิลแตงกวา <laughs> ค่ะ ก็ไม่หาย
อ่า ไปปรึกษาเพื่อนเหรอหรือว่าเขามาคุยกันยังไงรู้จักกันยังไงเพื่อนคนนี้
อ่าน้องเขาเห็นว่าเราทำเกษตรอะค่ะ
ครับผม
เอาปุ๋ยมานำเสนอ
อ๋อ
<laughs> เอาปุ๋ยมานำเสนอ
มันซึ่งไม่เกี่ยวกับไอ้ถุงตาอะไรนี่เลยนะฮะไม่เกี่ยวกันเลยไม่ได้เกี่ยวกันเลย
ไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็คือไปหาข้อมูลนะคะ
ไปหาข้อมูลปั๊บ
ไปหาข้อมูลปั๊บ
บังเอิญมาเจอ
อ่าเจอผลิตภัณฑ์ตัว Sun Do Me ค่ะ
ครับ
ก็ ลอง สักกล่องหนึ่งพอเห็นผล
ลองลองด้วยความเกรงใจอ่าเกรงใจเพื่อนอุตส่าห์อุตส่าห์ทะยานมาหาถึงบ้าน
ค่ะ อุตส่าห์มาหาข้อมูลให้
อ่าค่ะ
<laughs> ก็ค่ะ ทานไปอาทิตย์แรก เอ๊ะทำไมรอยตีนกาฉันลดลง
จริงดิ
ค่ะ ค่ะ รอยตีนกาลดลง
แค่เพียงหนึ่งอาทิตย์มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ตอนแรกเอ๊ะ ใช่หรือเปล่า ก็เลยส่องกระจกจำไว้ว่ามีริ้วรอยรอยช้ำตรงไหน
เพราะว่าเรา เราจะต้องทาหน้าอะไรทุกวันใช่ไหมก่อนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยสังเกตเห็นว่าถุงใต้ตาของเราเป็นยังไง
ค่ะ มันลดรอยเอ่อรอยดำลงไปแล้วก็มันปกติจะหย่อนคล้อยด้วยอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็พอก็กำลังจะหาเครื่องประทินโฉมอะค่ะมาใช้ก็เลยไม่ได้เสียเงินซื้อเครื่องประทินโฉมค่ะ
ครับ
ก็เลยทานต่อ
ทานต่อ
ทานต่อจนหมดกล่อง
ค่ะใช่ค่ะ
จนหมดกล่องเลยแล้ว
ก็ยังทานต่ออยู่นะคะตอนนี้
มีอะไรเปลี่ยนแปลงใบหน้าเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้น
ก็ที่เห็นได้ชัดก็ถุงคือเมื่อถุงใต้ตาเนี่ยหายแน่นอน
ถุงใต้
แล้วก็เมื่อก่อน
ทุกทุกวันนี้ไม่เห็นร่องรอยแล้ว
คือใต้ตาเนี่ยไม่เห็นแล้วค่ะเพราะว่าปกติจะเป็นใช่ค่ะ
ไม่เห็นแล้วมันไม่ช้ำไม่บวมไม่อะไรอย่างเงี้ยนะอืม
เพราะปกติคือถ้าเนินนอนดึกเกินสี่ทุ่มเนี่ยค่ะ
จะเป็น
จะเป็นทันทีในเช้าวันรุ่งขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้เลยค่ะ คุกกี้รันถึงตีสองเลยค่ะ
อ๋อ
ครับอ๋อทำคุกกี้รัน
ค่ะ สร้างแลนด์มาร์คค่ะตอนนี้
<laughs> โอ้ อ๋อแรงมากเลยไม่นะเนี่ยเหรออะไรเงี้ยนะ
อา
ก็คือเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลย
ทันสมัย
พอทาน Sun Do Me แล้วเห็นผล
ครับ
ก็เลย
เปิดใจ
เปิดใจสมัครสมาชิกได้ปุ๋ยมาหนึ่งชุดค่ะ
เปิดใจ ไอ้ที่ไอ้ที่ได้ผลเนี่ยหมายถึงว่าใครใครบอกไหมว่ายังไงมีการเปลี่ยนแปลงยังไงคนที่บ้านหรือว่าคนรอบข้างหรือเพื่อนรอบรอบข้างทำงานอะไรเงี้ย
เอ่อ คนแรกเลยคือคุณสามีค่ะ
คุณสามีเขาว่าไงครับ
พอเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงจากหนังหน้าหนูแล้วเขาก็
ครับ
ทุกวันค่ะ จะเอา Sun Do Me มาเสิร์ฟให้ภรรยาหนึ่ง
อ๋อ
ดีขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห
หนึ่งชุดพร้อมน้ำหนึ่งแก้วทุกวันค่ะ
เออสุดยอดเลย
ทำไมเป็นสามีน่ารักขนาดนี้
พอพอหนูจะนอนเนี่ยถามแล้ว
อ๋อ
น้องกินยาหรือยัง
กินหรือ
อ
อ่าพอ
ยัง
า
บอกยัง
เขาเขาไม่อยากมีเมียแก่ครับพูดง่ายๆนะฮะที่เขา
ค่ะ
แสดงว่าเปลี่ยนแปลงถึงภายในด้วย
ดูแลแบบเนี้ย ใช่
อ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่โอ้โหแล้ว
าเพราะว่า
Sun Do Me มันดียังไงครับ
สโลแกนเขาบอกว่า ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าไงฮะ
ค่ะ
อา สโลแกนของ Sun Do Me ใช่ไหมคะ
เขาว่าไงเขาว่าไงครับ
อ่า
อา เรื่องของ Fit Full Firm ใช่ไหมคะ
อ๋อ
อ๋
อา
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อ สงสัยสามีเขาคงเห็นรูปนี้นะฮะเลยอยากให้เมียเขาเป็นอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย <chuckles> ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออกินไปได้กี่กล่องแล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็รับประทานมา
ตลอด
ตลอดค่ะ
เว้นไม่ได้เลยสามีนี่คือคุมเลยใช่ไหมโอ
ค่ะ ปก้ เอ่อเคยป่วยเป็นไทรอยด์นะคะ สามียังไม่คุมทานยาเลยค่ะแต่ Sun Do Me นี่สามีคุมทานทุกวันเลยค่ะ
ครับ ขนาดนี้ นั่นมันต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่า
ครับนะเนี่ยมันต้องมีอะไรเป็นพิเศษแน่ๆในซันดูมี่เนี่ย
ก็บอกแล้วนะคะพี่นกแล ฟิต ฟิตฟิตอา
ฟิตฟิต firm อ่า
Fit Full Firm
เดี๋ยวจบรายการผมขอซื้อสักสองกล่องนะฮะ
อา
<laughs> รู้สึกว่าอยากจะให้เมียสวยขึ้นมาบ้างแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ นะคะ แล้วพอเราสมัครสมาชิกเนี่ย ได้คู่ซี้ไป หนึ่ง คู่เนี่ยเราไปใช้กับอะไรคะ
หนึ่งคู่
ถั่วค่ะคุณพี่
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวค่ะ
ไปมีอาชีพยังไงไม่เข้าใจอ่ะเราต้องทำงานทุกวันอยู่แล้วแล้วมีถั่วมามายังไง
ก็ไปทดลองแปลงที่ที่โคราชอะค่ะ
ที่บ้าน
ค่ะ
อืม
ก็
อ๋อครับ
คือรอบๆอะค่ะเขาปลูกต้นยูคา
ครับ
แล้วก็เอ่อพี่เขาก็แบบ เอ่อปลูกถั่ว
ปลูก ปลูกถั่วอยู่
ใช่ค่ะ เขาบอกว่ากลางดงยูคาปลูกอะไรไม่ขึ้นก็เลยทดลอง
เพราะว่ามันมันดูดไปหมดอะไรประมาณนี้นะดูดสารอาหารไปหมดเลยเอาทดลองเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้ไปชุดหนึ่งเหมือนได้ฟรีไปเนี่ยนะเอาไปให้พี่เลย
ค่ะ ค่ะ
ทำไงครับพี่
พี่บอกว่ารวยค่ะ เพราะว่า เอ่อ ลงทุนไปแค่ เอ่อ พี่ไม่ได้ลงทุนไงคะ พี่ก็ซื้อถั่วไถ
ซื้อ
ไถที่
ซื้อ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 แค่ถั่วกับถ่ายที่แต่ของนี่เราซื้อเอง
ใช่ค่ะ ตอนนี้ พี่บอกว่ามาเก็บไปเลยนะคะ เก็บไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยตอนแรกเชื่อไหมเชื่อไหมผลิตภัณฑ์พวกนี้อะไรจะทำให้เราเปลี่ยนแปลง
ไม่เชื่อค่ะ แต่ถั่วนี่ก็ต้องไปดูเองกับตาก็เห็นแล้วก็โอเคค่ะ เชื่อเลยค่ะ ก็ ก็ตอนนี้ก็คือ แต่ผลิตภัณฑ์ Sun Do Me นะคะ
ครับ
หนูแบบว่าถูกใจมากค่ะ
ตอนนี้ขายเป็นเทน้ำเทท่าอะไรเลยฮะ
ขายดีจริงๆค่ะ
ขายได้จริงๆใช่ไหม
แบบว่า
เออเปลี่ยน
บอกว่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องการเกษตร แต่ว่าคุณเจี๊ยบบอกว่าติดอกติดใจกับ Sun Do Me แล้ว เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายนิดนึงว่าใครคือผู้แนะนำให้เราติดอกติดใจ
ครับ ใครอ่ะ
Sun Do Me คะ
ใครใครเป็นเพื่อน
อ่าน้องกบอนงประภาค่ะ
อ่า
อ๋อเพื่อนกัน
ค่ะ
มาไหมคะวันนี้
มาค่ะมา
มาสิไม่มาไม่ได้วันนี้น้อง
ไม่มาไม่
อ่า
กบไม่มาไม่ได้เพราะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เรื่องความสวยความงามมีน้องกบเพราะจะ
ใช
เผยหน้าเผย่ตาอยู่แล้ว
ค่ะ
ในช่วงหน้า
ค่ะ
ครับในช่วงหน้าเราจะมาพบกับน้องกบ น้องกบนี่ไม่ไม่ไม่ใช่กบอบอบงี้นะ น้องกบอะไรนะ
กบอนงประภาค่ะ
กบ กบอนงประภานะ <laughs> ครับผม
ผู้แนะนำจะสวยขนาดไหนช่วงหน้า
ครับผม